เป็นไง สวยไหม
หวีดต่อไม่ต้องรอใครจ้า ทุกคนรู้หรือยังว่าน้อง lisa ของเราจะได้ชิงรางวัล Emmy Awards นะคะอ่ะแอดจะบอกก่อนว่า Emmy เนี่ยคือรางวัลใหญ่ที่สุดของวงการซีรีส์อเมริกาเนอะก็เหมือนออสการ์สำหรับทีวีเลย และตอนนี้ เอช บี โอ ค่ะ ส่งชื่อลลิสาเข้าพิจารณาแล้วนะจ๊ะ ในสาขานี้ค่ะ Best Supporting Actress in a Drama Series นะคะ หรือว่านักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมในซีรีส์ดราม่าจากบทบาทน้องมุก น้องมุกนะคะ ที่สวยสดใส พูดทั้งไทยทั้งอังกฤษคล่องปรือเลยทีเดียวนะ น้องมุกสายแว้นของเรานั่นแหละ คุ้มแล้วนะคะ ที่ตากแดดตากฝนถ่ายทำค่ะนู่นกว่าจะไปเสร็จยันตีหนึ่งตีสองนะคะ รู้สึกว่าคุ้มค่าความพยายามของน้องจริงๆ คือเขาก็บอกว่าบทเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดตัวละครหลักนะคะ แต่ว่าน้องเนี่ยเป็น scene stealer จริงๆ ก็คือขโมยนะซีนเด็ดๆ ขโมยแบบว่าการ พี อาร์ ทุกอย่างไปหมดเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถ้าน้องติดเข้าชิงจริงๆเนี่ย ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างที่เขากำลังพิจารณานะ เพราะว่า เอช บี โอ เนี่ย
ไม่ก็เสียตละ
ส่งบทน้องมุกให้กับทางทีม
จ้างพี่เป็นบอดี้การ์ดให้มาทำงาน
ที่เป็นคนเนี่ย จัดทำรางวัลเนี่ยพิจารณา ถ้าน้องได้เข้าชิงนะคะ น้องจะเป็นคนไทยคนแรกเลย ที่ได้เข้าชิงเอมมี่ในสายการแสดงด้วย โอ้โห
โชคดีนะ
พูดแล้วขนลุกค่ะ จะทำอะไรละจ๊ะ พวกเราก็เชียร์ต่อสิคะ
สรุปประชุมเป็นไงบ้าง แล้วได้เลื่อนตำแหน่งไหม
ยัง
ยังไงก็ต้องได้เลื่อนแหละ